ทหารพรานสกัดจับแรงงานกัมพูชา เก้า ราย ลักลอบเข้าประเทศผิดกฎหมาย สารภาพจ่ายหัวละ หกพัน บาท หวังมาทำงานก่อสร้างในไทย สะท้อนเศรษฐกิจกัมพูชาถังแตกไร้งานรองรับ เมื่อคืนที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังพลจากร้อยทพหนึ่งสองศูนย์หก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบสอง ได้ทำการลาดตระเวนและตรวจสอบแนวชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว จนสามารถสกัดจับกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชาจำนวน เก้า รายที่ลักลอบเดินเท้าผ่านช่องทางธรรมชาติ เข้ามาในประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย จากการสอบสวนเบื้องต้นแรงงานทั้งหมดให้การตรงกันว่า ได้ว่าจ้างนายหน้าชาวกัมพูชาและไทย ในราคา หกพัน บาทต่อคน เพื่อพาเข้ามาทำงานก่อสร้างในฝั่งไทย โดยให้เหตุผลว่าอยู่ในกัมพูชาไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ จึงจำเป็นต้องเสี่ยงชีวิตลักลอบเข้ามา คำให้การนี้ตอกย้ำถึงปัญหาใหญ่ของกัมพูชาในเวลานี้ ที่รัฐบาลพยายามบอกกับประชาชนว่า มีงานทำในประเทศ ไม่จำเป็นต้องไปหางานต่างแดน แต่ข้อเท็จจริงกลับตรงกันข้าม แรงงานจำนวนมากยังคงดิ้นรนข้ามพรมแดนเพื่อแสวงหาโอกาสใหม่ๆในไทย เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความเปราะบางของเศรษฐกิจกัมพูชา ที่กำลังเข้าสู่สภาวะวิกฤต จนไม่สามารถสร้างงานรองรับประชาชนได้ แต่ยังชี้ให้เห็นว่าผู้นำกัมพูชาอาจกำลังถังแตก ขาดเงิน ขาดมาตรการที่มีประสิทธิภาพในการหล่อเลี้ยงคนในประเทศ ผลักดันให้ประชาชนต้องหันมาเสี่ยงกับการลักลอบเข้าไทยอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมแรงงานทั้งหมดส่งดำเนินการตามกฎหมาย พร้อมคัดกรองผลักดันกลับประเทศต้นทางตามขั้นตอน ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งภาระที่ไทยต้องรับมือ ทั้งๆที่แท้จริงแล้ว ต้นเหตุเกิดจากความล้มเหลวในการบริหารประเทศของรัฐบาลกัมพูชาเอง รับชมคลิปสั้น
คนไทยหรือกัมพูชาเนี่ย
กัมพูชา
กัมพูชา แล้วรู้ไหมว่าเขาไอ้ห้ามอยู่ห้ามข้ามแดนไอ้ตามช่องทางธรรมชาติเนี่ยรู้ไหมรู้ไหม
อืม
แล้วไอ้ติดต่อใครเป็นคนไอ้พาเดินข้ามมาเนี่ย
ไม่รู้
แล้วเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หกพันหกไหนไหนเอง
อยู่สำเรียบครับ
เสียมเรียบ
ครับ
ไอ้เนี่ยสามห้าคนนี่เสียมเรียบหมดใช่ไหมไอ้สองคนนั่นน่ะ
เรียบ
เสียมเรียบหมดเลยตอนนี้อ่ะ
ปัตบอง
พาสบองไอ้สองคนนี่แหละพาสบองสามคนนี่ใช่ไหม